สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้านันอีซูซุเมโทรครับ กับเจ้าคันนี้เลย พบกับเจ้าคันนี้ครับ กับตัว Mu-X สี่คูณสี่ Ultimate ตัวท็อปสุด
หนึ่งล้านหกแสน
ราคาหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สีเงินไอเบิร์กแบบนี้ สเต็ปการแต่งรถครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อ Lenso Venom สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด กับยางเกรดลุยแบบนี้ กับด้านเดียวกันพร้อมกับจัดทรงกันโคลงหน้าหลังของ
ด้านหลังครับ
เอ ซี Power เปลี่ยนโช้ค Profender มาให้เรียบร้อยเป็นยังไงกันบ้างครับ
ร้อย
เรามาดูฟิล์มรอบคันกันครับ คันนี้เนี่ยฟิล์มติดฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์รอบคันนะครับ เป็นฟิล์มเกรดเซรามิก มาพร้อมกับตัวคาดเอวของงานของมาสโตะ สีตรงรุ่นตรงสีนะครับ งานเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวรถก็จะเป็นรถ โฟร์ wheel คันนี้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของตัวติดคิ้วกันสาไอ้คิ้วกันรอยแบบนี้ กันโคลนกันหินกันกระเด็นนะครับ ไม่ให้โดนสีของตัวรถนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้าคันนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจฝาก YouTube แฟนเพจน้านันอีซูซุครับ หรือเพจ อีซูซุโบดีบายน้านันครับ ศูนย์หกสาม สามหกห้า หกห้าสองเก้า หรือ ไอ ดี ไลน์ ครับ เอ เอ็น เอ เอ็น สองสองหนึ่งห้า ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ